สวัสดีครับ ก็วันนี้เช้านะ อันนี้ก็ประมาณ8โมงฮะ ก็ผมเดินทางจาก กรุงเทพมาพิษณุโลกนะครับ มาซื้อรถลูกค้าคันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูคันนี้ครับที่ผมซื้อก็นัดเมื่อเช้านัดรับรถกับลูกค้า7โมงเนาะก็มาถึง เมื่อคืนประมาณตี 4ครับ ก็รอลูกค้าอยู่ประมาณพักหนึ่งนะฮะแล้วก็นัดลูกค้าไว้7โมงอันนี้รับรถมาเรียบร้อยแล้ว เราไปดูกันดีกว่าว่า เรา ซื้อคันไหน มาดูกันครับ อันนี้เราก็รับรถแล้วนะครับนี่นะครับ ก็พอดีเช้าเนาะลูกค้าเขาไม่สะดวกก็เกรงใจครับ ก็ออกมาทำรีวิวข้างนอกนะครับ นี้ผมก็ได้ เจ้า HRV ครับ ตัวนี้นะครับ เป็นตัว RS นะครับ มานะครับ ปี 22 ครับ ใหม่ 50,000 กว่าโลเองครับ รถไม่ต้องบอกผมคัดคุณภาพอยู่แล้ว รับประกันคุณภาพ รับประกันโครงสร้างอยู่แล้วนะครับ ถ้ารถมีอุบัติเหตุมา ชนมานะครับ แล้วผมไม่รับเข้า อันนี้รถเดิมๆเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูกันรอบๆครับ
ตามคำภายนอกหรือเดา อีกคำรอแข่งฝันร้ายแค่คำ
ก็เนี่ยครับ ได้ตัวมาแล้ว เดี๋ยวก็กลับ เข้ากรุงเทพนะครับ แต่นะครับ มีนิดนึง หลายๆคนก็เห็นผมถามผมว่าเฮ้ย ไม่เห็นลงทำงานเลย ไม่อะไรเลย ไม่ซื้อขายรถแล้วหรอ ก็ยังทำอยู่นะครับ แต่ว่า ก็อย่างที่บอกคอนเซปต์ผมทำงานไปเที่ยวไปครับทำงานไปเที่ยวไปทำงานยังไงให้เหมือนกับเที่ยวครับ ก็เดี๋ยวดูครับวันนี้ระหว่างทางที่เรากลับเข้ากรุงเทพครับ ผมแวะไปทานอะไรที่ไหนบ้าง ติดตามกันครับ เดี๋ยวพาไปทานของอร่อยๆครับ แล้ว บอกเลยว่า ราคา ถูกใจแน่นอน เราไม่เน้น ราคาแพงครับ เราไม่เน้น หรูๆหราๆแต่เราเน้นความอร่อยครับ เดี๋ยวไปกันครับ ไปครับเดินทางครับ
ไม่มีดวงตาที่สั่น
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาถึงนครสวรรค์แล้วนะครับ พอดีก็ขับผ่านมาเจอนะ ไม่เคยมากินร้านนี้เลยนะครับ แต่ว่า ผมก็ผ่านมาเจอพอดีว่าจะกินอีกร้านหนึ่งก็จะเป็นก๋วยจั๊บแล้ววันนี้ก๋วยจั๊บหยุดก็ผ่านมาก็เจอนะครับ ก็จะชื่อร้าน เฮียตีน้อยเลยมาก่อนแล้วนะครับ ก็มีทั้งหมูและเนื้อนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ทานเนื้อนะ แต่ทานหมู เดี๋ยวเราไปลองดูครับว่า เป็นยังไงบ้าง ไปกันครับ
ให้สดใส ไม่ต้องรู้ไม่ต้องทำเขาแค่สักนะจานเล็กเริ่มความสักครา ไม่ต้องแต่ง
ขออนุญาต สวัสดีครับพี่สวัสดีครับผมมาจากช่องคุณรวยไม่เท่าผมว่างนะครับ
สวัสดีครับ ครับ
พอดีเห็นพี่บอกว่าพี่ทานตรงนี้มา10 ปีแล้วเหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้เป็นเมนูที่พี่แนะนำเลยครับเมนูอะไรครับ
อ่า ชอบสองอย่างคืออย่างแรกที่จะกินก็คือเล็กสบายเนื้อเปื่อยลิ้นครับผมแล้วก็ต้องกินกับน้ำจิ้มด้วยนะ
ครับ ครับ น้ำจิ้มอ๋อเนี่ยผมว่าจะถามอยู่นี่คือเป็นน้ำจิ้มเป็นสูตรของทางร้านเลยใช่ไหมพี่
ใช่น้ำจิ้มอร่อยมาก ใช่ครับไปกินที่ไหนไม่เคยเจอที่นี่อยู่กรุงเทพต้องกลับมากินที่นี่ตลอด
กลับไปที่นี่เลยใช่ไหมเป็นน้ำจิ้มสูตรทางร้าน
<laughs> ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับแล้วพี่บอกเมื่อกี้บอกว่ากิน
โอ้นี่กินไปห้าถ้วยเลย
สบายสบายเนื้อ
ครับลิ้น
แสดงลิ้นแสดงว่าสายเนื้อต้องมาแน่นอน
ใช่ ใช่ครับ
ต้องมาที่นี่เลย
ใช่แล้วกินคู่กับน้ำซุปเขาเลยแต่ผมจะสั่งมาสดน้ำซุปหมด
โอ้หมดจริงๆนี่เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ
<laughs> ใช่
เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆมานี่ผมขออนุญาตพี่เขาแล้วนะ
ครับ
<laughs> ก็เพื่อนๆมาก็ผมบอกเลยแนะนำสายเนื้อต้องมานะครับแต่วันนี้ผมไม่ได้ทานเนื้อผมก็ขอลองหมูแล้วกัน
ครับ ครับ ครับ
ยินดีมาก
อีกเมนูหนึ่งคือเส้นเหลืองเส้นเหลืองเขาไม่ใช่จะไม่ได้เป็นเหมือนเส้นบะหมี่จะเป็นเส้นกลมๆถ้ามาสายจะหมด
ครับ อ๋อ อ๋อจะหมดวันนี้ไม่รู้มีไหมเอ่ยเส้นเหลือง
ใช่ เส้นเหลืองเส้นเหลืองมีผมอยากทานไปแล้วตอนแรกผมสั่งเส้นเดียวแต่พอเห็นเส้นเหลืองปุ๊บผมสั่งเส้นเหลืองเพิ่ม
ยังมีใช่ไหม ครับ งั้นเดี๋ยวผมต้องลองเส้นเหลืองอีกเมนูหนึ่ง
<laughs> ใช่ ใช่ครับ
ยินดีเลยพี่งั้นขอบคุณมากครับที่แนะนำครับเดี๋ยวให้ผมให้เพื่อนๆได้ดูแล้วก็ได้มากัน
ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
นี่นะครับเพื่อนๆ ของผมไม่ได้ทานเนื้อนะแต่ว่าเมื่อกี้พี่เขาแนะนำนะครับพี่เขามาทานประจำนะทานเป็น10 ปีแล้วเขาก็บอกว่า แนะนำนะฮะสายเนื้อเนี่ยต้องมาลองนะครับแต่ว่าวันนี้ผมขออนุญาตสั่งหมูรวมทุกอย่างเลยนะนี่ดูน่าทานมากเลย แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับน้ำจิ้มครับน้ำจิ้มอันนี้จะเป็นสูตรของทางร้านนะครับต้องทานคู่กันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ต้องลองน้ำซุปก่อน อันนี้ผมสั่งเป็นต้มยำนะ ยังไม่ได้ปรุงนะครับ คือจะบอกว่าต้มยำเขาเนี่ยคือรสจะไม่จัดจ้านนะจะออกเปรี้ยวนะครับถ้าใครอยากจัดจ้านก็ต้องปรุงแต่ผมว่าสำหรับผมนะวันนี้ผมยังไม่ปรุงนะผมจะขอทานแบบนี้แล้วก็กับ จิ้มพี่เขาจะดูครับว่าเป็นไง
เดินทางไปไกลแค่ไหนก็ไม่เหนื่อย แค่ได้กินของอร่อยก็เหมือนได้พลัง
จะบอกว่าน้ำจิ้มรสชาติดีมากครับอร่อยครับ คือตอนนี้ก็ เรียบร้อย2ชามแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็เดินทางกลับนะครับ ก็อย่างที่บอกครับ เดี๋ยวเราแวะไปเรื่อยๆ แต่เดี๋ยวผมจะแวะอีกจุดหนึ่งที่ผมอยากแวะ เดี๋ยวไปดูกันเราแวะที่ไหน เราจะปิดทริปกันที่นั่นนะครับ แล้วก็จะกลับเข้ากรุงเทพครับผม และเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาดูว่าเราจะไปไหนกันต่อ แต่บอกเลยว่าแนะนำนะครับ ร้านนี้ถ้าใครมาจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ก็ แวะมาลองได้ ถ้าใครชอบทานเนื้อที่นี่ก็มีเนื้อ ใครชอบทานหมูที่นี่ก็มีหมูนะครับ ชื่อร้านเฮียตีน้อยนะครับก๋วยเตี๋ยว ลิ้นวัวขาหมูนะครับ ยังไงลองแวะมานะครับ เดี๋ยวผมปักพิกัดไว้ให้ แล้วเดี๋ยว ดูตามพิกัดได้เลย ตอนนี้อิ่มจริง ไปแล้วครับ สวัสดีครับก็มาถึงจุดหมายอีกที่แล้วนะ ก่อนที่เราจะกลับเข้ากรุงเทพนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะ ตอนนี้เราถึงที่ไหนดีกว่า ไปครับ ก็ ที่นี่ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ที่หลาย ๆ คนเนี่ย เคยมาแล้วแน่นอนนะครับ แล้วก็มากันบางคนก็มากันบ่อยนะครับ ก็ไม่ใช่ที่ไหนเลย อยู่ใกล้ๆกรุงเทพนี่เองนะครับ ก็เป็นตลาดสามชุกครับผม ที่มาเพราะว่าวันก่อนผมแวะมาซื้อ ขนมสาลี่ครับ คือผมหาสาลี่ที่อร่อยและชอบ มานานเพิ่งมาเจอที่นี่แหละ เคยมาครั้งหนึ่งก็มาลองแล้วก็ไม่ถูกใจนะ แต่ร้านนี้ผมชอบ ก็เลยจะมาดูว่าวันนี้เขาขายหรือเปล่าจะซื้อกลับไปไปกันครับ
สวัสดีไหมจ๊ะชิมได้นะคะ
เอาสาลี่ครับ ขายไงครับพี่
สามกล่อง50จ้า เลือกไว้คนได้
ลองชิมได้ไหมครับ
ชิมได้เลย
แอบขโมยกิน เดี๋ยวกินหมดนะ
ไม่เป็นไร ถูกใจก็ไม่เป็นไร
โอเคแล้วครับ สแกนได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
ในสุดได้ขนมกลับบ้านแล้วไป นี่โอวัลตินเย็นครับ โอวัลตินเย็นโบราณจริงๆ วันนี้ก็ข้าวหมูกรอบหมูอบครับ ผมขอพิเศษเลยนะ ดูนี่ ขออนุญาตตักข้าวก่อนนะครับ ไม่ได้มาทานนาน มาก
สิเท่าไทยชีวิตสบาย คือดองลินเจ้าเนื้อข้ากำลัง
ก็เพื่อนๆใครผ่านไปผ่านมาครับเกิดเดินทางแล้ว หาอะไรทานก็แวะมาทานกันได้นะครับ ตอนนี้ผมก็แวะมานี่แล้วก็เดี๋ยวคงเข้ากรุงเทพเลย รอท่านก่อนนะครับนี่ไปครับ ก็ทานเสร็จเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวเดินทางกลับกรุงเทพแล้วนะครับ ก็ได้ขนม ไปกลับไปทานที่บ้าน ก็จะบอกเพื่อนๆว่าก็มีหลายคำถามที่ถามผมนะ หลายคนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนผมเองก็ถามทำงานหรือเปล่าหรือว่าไม่ทำอะไรเงี้ย คืออย่างคอนเซ็ปต์ที่ผมบอกครับ ทำงานยังไงให้เหมือนกับเที่ยว ก็ทุกครั้งที่เห็นคลิปผมลงเนี่ย ก็จะบอกว่าผมทำงานนะแต่เพียงแต่ว่าไม่ได้ลงบอกเขาเองว่าผมมาทำงาน แต่ทำคลิปว่า เรามาเที่ยว เรามากินอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเข้าใจครับคนอาจจะมองว่า เฮ้ย เที่ยวอย่างเดียวเลยไม่ทำงานอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วมาทำงานครับแล้วผมก็แวะไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับอันนี้คือคลิปนี้คือทำให้เห็นนะว่า ผมทำงานแล้วก็แวะไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย คือ เราก็ ไหนๆก็เดินทางแล้วก็ไม่ต้องเร่งรีบสบายๆครับ ไปเรื่อยๆแวะเที่ยวแวะกินไปเรื่อยๆยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับ เพื่อนๆทุกคน ถ้า จะ ซื้อขายรถนะครับหรือว่าจะให้ตรวจสภาพรถให้นะครับ ก็ทักมาคุยกันได้นะที่เบอร์ 0932695656 หรือ ID Line นะครับ BALL บอลนะครับ PR Auto Car นะครับ ทักสอบถามทักคุยได้นะครับหรือจะส่งรถ มาประเมินราคาในการ รับซื้อก็ได้นะครับก็ส่งมาได้นะครับ ก็ไงคุยรายละเอียดกันได้ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ก็ ผม ไม่ว่าอยู่ที่ไหนเอาอย่างเงี้ยอยู่ที่ไหนผมก็ยินดีไปบริการนะ เพราะว่าถือว่าผมได้มาเที่ยวด้วย นะครับไม่ต้องซีเรียสบริการฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่าย นะครับ เรียกใช้ได้ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอกลับไป ลุยงานต่อครับพอดีมีนัดลูกค้าคืนนี้ 3 ทุ่มที่กรุงเทพต้องรีบกลับ แล้วพบกันครับ บ๊ายบายฝากติดตามช่องด้วยนะครับ
ไม่มีที่ไหนส่งเข้าใจเท่านี้เลย เดินทางไปไกล